เขาคือจะอยู่บ้านกันบ่ได้แม่นแต่ผีบ้าของเฮาเนี่ยขี่รถเลาะอยู่นี่ <laughs> แตกสองแล้วปะ
เออบักเฟน
มามาเลยมาเลยมา มาหนาหักไปก่อนสวย
ซ้ำอีกระเบิดสองลูก
ได้มาละ
ก็จะโหดโพด
มีเด้อสนามมวย
สั้นไหน
ชั้นล่างครับ ไว้
แตกสองเลยวะ
ไฟแตกสอง
แตกตัวเดียวแตกตัว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยตัวนี้แตกบ่ตัวนี้แตกบ่ แตกสองเนี่ยนั่น
ยิงตัวนั้น
เฮ้ยแตกสอง
คนไหนมันมาขวามา
ผมผมเก็บปืนก่อน แม่งเอ้ย
มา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  ชั่วโมงนี้มันยังโดดใส่แหละนะ
เขาบ่ได้ไป
บันแดงนะตัวหนึ่ง เอามอไซค์ไปแล้วมอไซค์ขึ้นใส่ไปแล้ว
เดี๋ยว ผู้ใดเรียนเขาใกล้ๆนี่เมื่อกี้นี่ไป เห็นมอไซค์บ่ แล้วอย่าเพิ่งให้มันรู้เด้อ เอาไปยิง แบบบรรจงแล้วฮะ โอ้ยเชี่ยกันเบิดแล้วนี่วะ
พูดเลยว่าอยู่ก็ได้โอ้นิ่งๆเลยพี่เลยเนี่ย นั่นน่ะตามกล้อง
ความมันมันหล่มหมดว่าจะซ้ำ
มันลมออกสามมาแล้ว
โอ้โหเกิดอุบัติเหตุ
ยิงกันอยู่นี่ยิงกันอยู่นี่ยิงกันอยู่นี่
เออนี่ตัวหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่ง แหลมมาฝ่า
ไอ้
ต้นไม้ต้นไม้อีกเนี่ยไงบ่ยกศพอยู่นะ
โอ้ยิงบ่ได้ห้าขวามันหลบพอดี
ขวาแลน
เห็นบ่
เมื่อกี้นี่
มันมาแลนคือไปหาแบบยกศพแล้ว
อ่าขวาแลน
เฮ้ย
เอ
โอ้
มันไปบ่ได้ต้องปาควันซะนี่ก่อน ปาดเขาหัวเลยว่าหาขวดได้มาคำผม มันยิ่งผมก่อนนัดหนึ่งว่ะแล้วมันก็เคาะมาต่อว่ะ ค่านี่
สามหนึ่งสองสาม
มันนับมันนับกันเนี่ยเอาเอาเด้อ
เออมันนำกันเอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อว่านั่นว่าเอ้ยยาเอาเรื่องว่าบักค่านี่ เอาเขารู้ดีแฮะ
คือสามลูก ผมสามลูกได้สมองครับ ผมปลาอยู่
สมุกเอารถไปจอดฟังปีนะจานเอามาฟังปีกัน มาฟังปี
เป็นแมงอย่าง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วดูน
มา
เอามาทาง
ป่าตัวนึงนะ อ้าวโมโปมองมาโปมองมา โปมองพ่อหนุ่ม <laughs> ไอ้ยังไม่ยิงรอเลย
มาถึง ตัวนี้มาถึงตัว
มีสองมีสอง
ซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยซ้าย
เจ้าบ่ต้องบ่ต้องจะพาสูงหาระเบิดมาน่ะ
ขวา
เอามาแล้ว บ้าน
เดี๋ยวตัวเดียวนี่แหละ
ยังออกมาเราไปกด
บักฮานี่โปนะบักฮานี่โปนะนี่นี่บักนี่บักนี่ เขาขึ้นอยู่บ้านกันบ่ได้ไม่แต่ผีบ้าของเขาเนี่ยขี่รถเลาะอยู่นี่ <laughs>
Seventy-five years later.
เฮ้ยเสียงปืนมาเมื่อกี้นี่แม่นแม่นอีหลี
แมนแมนแมน จะรับอีกแล้ว
โอ้ยอย่าขวาง
อ๋อนอนอยู่บนเขานี่นะนี่นี่สองตัวนี่นี่
แตกสองแล้วปะ
สายแลนไก่
สวยไฟนุ่ม
ไว้
เยี่ยม
ระยะเนาะ
แบ่งมาแบ่งมาทางนี้จักหน่อยแหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมนี้จบเกมนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไป แปลมูแปลมู ตัวนั้นแปลมูตัวไก่
ครับ เออ
เฟส
มามาเลยมาเลย ไปหัวหน้าขับไปก่อนไป
แต่แล้วแต่แล้ว
ไม่เปลี่ยนละ
มีรถมา
มีรถมา
รถรถไหนปะ
อ่ะคนหน้า
นี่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 
บักฮาสองตัวนี้ละ
เรียนมา
แตกหนึ่งผมเอาอ่ะมันมันอยู่หน้าผมเด้อระวังเลย
มันเจ็บโคตรๆเลยบักฮานั่นน่ะ
เออเออ
แตกเราพอยนมเอาเลย บักเห็นเลยเลยบักนี้เอาบักนี้บักนี้ เกี้ยบักนี้มันแรงไปซุกกันแล้วนั่นน่ะ
สมมติสมมติ
สวยสวย
โอ้ขึ้นพอดี
เออ บอกว่ามึงสู้กันไวเถอะว่า
สาม สี่
อ่านี่ ตัวเดียวนี่
แล้ว
ไปไหนเนี่ย
หาตัวอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวถ่ายเรื่องว่า
เอ้ยมัน
อยู่ผู้เดียวนี่เหงาเลย
ผมนึกว่าสิบ่ถือห้าขวมินมินนี่
เขาอะนะ
เออแห้งแดง
เฮ้ยมีคนมาห้าขวหลัง โอ้สองคนแล้วเมงเอ้ย สวยสวยสวยอย่าอย่ากดอย่ากดอย่ากดพ่อพ่อ
เจ้าเจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าพ่อ
สองแล้ว
เออซ้ำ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 
สวย
เออสั่งแน่ลงมาสั่งแน่
เป็นมีบ่พี่ทุน
สมก
อยู่ไหมนะ
ยากรรมสองคนไอไอไอทุนเจ้าเติมน้ำตายตายหนึ่งเหลือเหลือสอง มันมาทางทุนกำปืน
ใช่ใช่ใช่ ตัวหนึ่งมันยิงมินิอยู่
ไปไปไอทุนไปขวาไปขวาไปขวา
หัวผมตัวแรก
หน้าผมเนี่ย
ขึ้นมา
ว้
สวย
โอ้
าววงเข้าไปครับ
ตายห้าขวบเอ้ย
เออ
ผมโอ้ยขัดผมยิ่งแต่ที่แรกก็จบแล้วผมจับปืนอย่างวะเนี่ยเอ ดับเบิลยู เสย
ไปทางแกมาแล้ว
สองตัว
ไอทุนไอทุนไอทุน
ขวามาขวามาขวาบ้านนี้เด้อ
อยู่หลังเนินอ่ะขางกระดังมีไอ้ทุนลง ขางกระดังมีขางด้านขวา
ข้างกูดังข้างกูดัง
เออสายแตก ขวามันยิงขวานอกวงมันยิงนอกวงมันยิงนอกวง
ป่ะ
หันเบื้องขวาไอ้ทุนหันเบื้องขวาไกลอ่ะ ขวาเออพุ่นละฟังพุ่นละ มันยิงฟังพุ่นละเออตายวงละ
ไปน็อกแล้วน็อกแล้ว
ตายวงตายวงบ่ได้นอก แสดงว่าสี่สองไงนะ เห็นไหมทุนเออลงมาแบบเออ
ระเบิดเดี๋ยวทุ่นระเบิด
มาละ
เจ๊
สวย เฮ้ยยะ
ไอ้กับไฟก็ได้แซมมันได้กินน้ำบได้กินน้ำทามาได้กินแซนในบนได้กินแค่ฟันได้ เรียกข้าพเจ้าพี่น้อง
อู้
เนี่ยมึงเจอกูนี่ เป็นได
บ่นอ
กระแทกกัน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 เอ้ากระแทกกัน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 